ตามล่า ปอบผีดิบ กำนันสง่า เศรษฐีใหญ่แห่งหมู่บ้านในแถบถิ่นชนบท จัดงานบวชลูกชายคนเดียว อย่างใหญ่โตสมฐานะ แสงไฟจากนีออนหลากสี ถูกติดแขวนไว้ตามเสาไม้ไผ่ลำใหญ่ ตั้งแต่ปากทาง จนถึงตัวบ้านที่กว้างขวาง เครื่องขยายเสียง เปิดเพลงในจังหวะสนุกสนานดังลั่น จนแขกเรือที่มานั่งอยู่ในงาน พูดคุยกันแทบไม่ได้ยิน และหลังจากพิธีทำขวัญนาค จากหมอขวัญต่างถิ่นเสร็จสิ้นลง ก็ได้เวลาวงดนตรีเริ่มบรรเลงเพลง โดยมีนักร้องหนุ่มสาว หน้าตาสะอาดหมดจด สลับสับเปลี่ยน หมุนเวียนขึ้นขับกล่อมด้วยเพลงที่เสนาะเพราะหู พร้อมกับการเต้น อย่างเพลิดเพลินเจริญตาของหางเครื่องสี่ห้าคน และตามด้วยอาหารจากโต๊ะจีน ที่กำนันสง่าจ้างมารับรองแขก ก็ถูกลำเลียงออกมาเสิร์ฟจนเต็มโต๊ะ ในขณะที่ทุกคนกำลังสาละวนกับอาหารตรงหน้า สังวร หนึ่งในแขกที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงาน ก็เกิดรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา จึงรีบลุกออกจากโต๊ะ โดยไม่ได้เอ่ยปากบอกวันชัย เพื่อนที่มาด้วยกัน เพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่จะต้องรายงาน สังวร เดินดุ่มมุ่งตรงไปทางต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนต้นดำทะมึนอยู่ไม่ไกลนัก หวังใช้กิ่งใบที่หนาทึบ บดบังแสงสว่างจากนีออน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย ที่อยู่ท้องไร่ท้องนา หากเกิดปวดฉี่เวลาไปงานที่ไหนก็ตาม ก็จะอาศัยความมืด ไปปลดปล่อยตามข้างต้นไม้ หรือบางที ถ้าคนไม่เยอะมากนัก ก็ปล่อยมันกลางท้องทุ่งซะเลย และทันทีที่เดินเข้าไปถึงเงามืดใต้ต้นไม้ สังวรก็รีบเร่งทำธุระส่วนตัวทันที โดยไม่ทันได้สังเกตว่าตอนนี้ได้มีร่างดำทะมึนของใครคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตากระหายหิว โดยใช้เงามืดของต้นไม้ที่ขึ้นเป็นแถวทิ้งระยะห่างออกไปราวๆห้าเมตร เป็นที่กำบังแอบซ่อนตัวอย่างเงียบกริบ และเมื่อสังวรปลดทุกข์เรียบร้อย เขาก็หันหลัง หวังเดินกลับเข้าไปในงานอีกครั้ง แต่ทว่า จู่ๆก็เหมือนมีมือของใครบางคน เอื้อมมาจับคอเสื้อทางด้านหลัง แล้วดึงกระชากอย่างแรง จนร่างของเขาเสียหลัก เซถลาหงายหลัง ล่วงหล่นจากพื้นราบด้านบน ลงไปนอนแอ่งแม้งอยู่ในท้องทุ่งนา ที่มีเพียงดินและต้นหญ้าแห้งๆ เฮ้ย ใครมาเล่นพิเรนวะ สังวรตะโกนถามดังลั่นอย่างโกรธจัด เพราะเขามั่นใจว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร จนถึงขั้นมาดักทำร้ายอย่างแน่นอน แต่แล้วเขาก็ต้องกระเถิบถอยหลังอย่างลนลาน เมื่อมองเห็นร่างสูงใหญ่ดำทะมึนของใครคนหนึ่งกำลังก้าวเดินเข้ามาหาเขาอย่างประสงค์ร้าย ซึ่งสังวรแน่ใจว่าไม่เคยรู้จักมาก่อน ด้วยเพราะรูปร่างที่กำลังทะยานฝ่าความสลัวลาง พุ่งเข้ามาหาเขา มันไม่คุ้นตาเอาซะเลย นี่เองเป็นใคร มาทำร้ายข้าทำไม เราไม่เคยรู้จักกันนี่นา สังวรตะโกนเสียงสั่น แข่งกับเครื่องขยายเสียง ที่นักร้องยังคงให้ความบันเทิง โดยไม่มีใครสนใจ หรือสังเกตเห็นเหตุการณ์ร้ายที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาเลย และในขณะที่สังวรกำลังยันกายลุกขึ้นยืน ชายปริศนาที่ไม่ยอมเอ่ยปากตอบคำถามของสังวรแม้แต่คำเดียว ก็ถาโถมทะยานเข้ามาหา พร้อมกับยกเท้าที่ใหญ่โต กระโดดถีบเข้าใส่จนเต็มหน้าท้อง มันทำเอาร่างของสังวรปลิวหวือไปตามแรงปะทะ แล้วลงไปนอนจุกแอก จนร้องไม่ออกอยู่ที่พื้น และยังไม่ทันที่สังวรจะได้หายใจหายคอ ขยับตัวหนี ชายลึกลับก็กระโดดขึ้นมา นั่งค่อมทับไปบนร่าง จนสังวรไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนกายได้เลย สังวรถึงกับต้องเบิกตากว้าง อ้าปากค้าง ด้วยความตกใจสุดขีด มือเท้าเย็นเฉียบขึ้นมาอย่างฉับพลัน เมื่อมองเห็นใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว ของบุรุษยามค่ำคืนได้อย่างถนัดชัดเจน ด้วยระยะห่างแค่มือเอื้อม มันจึงไม่น่าจะมีอะไรผิดเพี้ยนแน่นอน ปะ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 ผี สังวร อุทานด้วยเสียงสั่นเครือ พลางพยายามดิ้นรน เพื่อให้หลุดพ้นออกจากร่างอันใหญ่โตหนักอึ้งของไอ้อสูร ที่นั่งกดทับจนร่างกาย และกระดูกกระเดี่ยวของชายหนุ่มแทบจะปี้ปนแตกหัก และมันเหมือนเป็นวันมรณะของสังวร เพราะไม่มีใครสังเกตเห็นเขาสักคน ไม่ว่าสังวรจะดิ้นรน หรือส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแค่ไหนก็ตาม ไอ้ผีดิบต่างถิ่น ไม่รอให้เสียเวลาเนิ่นนาน มันใช้มือที่แข็งแรงปานเหล็ก จับมือทั้งสองข้างของชายหนุ่ม กดตรึงติดพื้น แล้วอ้าปากจนกว้าง พร้อมกับฝังคมเขี้ยวที่แหลมเล็ก ลงตรงตำแหน่งเส้นเลือดใหญ่ข้างลำคอ จนซี่ฟันยาวโง้งจมฝังลึก ไอ้ผีดิบไม่รอช้า มันก้มลงดูดกินเลือดสดๆจากร่างของสังวรอย่างกระหายหิว และเพียงพริบตา ร่างกายของชายหนุ่มก็เริ่มขาวซีด ตาเหลือกลาน และชักเกร็งอยู่ชั่วครู่ ก็อ่อนปวกเปียกแน่นิ่งสิ้นลมไปในที่สุด เมื่อไอ้ปอบผีดิบ ดูดกินเลือดจนอิ่มหนำสำราญแล้ว มันก็เพ่นหนีหายไปในความมืดทันที วันชัยหันซ้ายหันขวา มองหาสังวร หวังชวนกันกลับบ้าน เพราะแขกเรือเริ่มทยอยออกจากงานเลี้ยงจนเกือบหมดแล้ว ไอ้สังวรมันไปไหนวะ หรือว่ากลับบ้านไปแล้ว ไอ้นี่ กลับก่อนก็ไม่บอก ปล่อยให้รออยู่ได้ แล้วทีนี้กูจะกลับกันไงล่ะ ไม่น่าติดรถมันมาเลย คนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ก็กลับไปหมดแล้วด้วย วันชัยพึมพำกับตัวเองเบาๆอย่างหัวเสีย แต่โชคของเขายังดี ที่กำนันสง่า สังเกตเห็น แล้วเดินเข้ามาสอบถาม และเมื่อรู้ถึงปัญหา กำนันจึงไหว้วานให้คนที่มาช่วยงาน เอารถไปส่งให้ถึงบ้าน ไม่อย่างนั้น คงต้องอาศัยเครื่องยนต์ยามาเก้า โดยใช้เท้าทั้งสองข้างของตัวเองแน่ๆ และในตอนรุ่งเช้า วันชัยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาสังวรถึงที่บ้าน หวังต่อว่าให้หายโมโห ที่เมื่อคืนทิ้งเขา แล้วหนีกลับบ้านไปก่อน โดยไม่บอกกล่าว แต่ทว่าวันชัยก็ต้องแปลกใจ เมื่อป้าลำเภา แม่ของสังวรเอ่ยถามทันทีที่เห็นหน้าของเขา อ้าว วันชัย สังวรไปไหนล่ะ ไม่ได้มาด้วยกันเหรอ หึ สังวรยังไม่กลับอีกเหรอป้า ยังไม่กลับเลย อ้าว แล้วนี่มันไม่ได้ไปนอนกับเองหรอกเหรอ ข้าก็คิดว่ามันคงเมา เลยไปนอนที่บ้านเองซะอีก เพราะตอนเย็น เห็นเองสองคนไปด้วยกันนี่นา คราวนี้ วันชัยถึงกับนิ่งอึ้ง งงเป็นไก่ตาแตก เพราะแน่ใจว่าเขาออกจากงานเป็นคนสุดท้าย หรือมันเมามาก แล้วแอบไปนอนหลับอยู่ที่ไหน แต่จากที่เห็นมันครั้งสุดท้าย ตอนมันเดินออกจากโต๊ะ สังวรก็เดินดีๆนี่นะ ไม่เห็นมีทีท่าจะเมา ไอ้เรานี่ก็แย่จริง ลืมเดินไปดูว่ารถมันยังจอดอยู่ที่เดิมหรือเปล่า วันชัยคิดตำหนิตัวเอง พลางหันไปบอกกับป้าลำเภา ว่าจะไปตามสังวรที่บ้านกำนันสง่า เพราะมันคงแอบหลับอยู่แถวๆนั้น วันชัยรีบเร่งบิดมอเตอร์ไซค์คู่ใจ มุ่งหน้าไปบ้านกำนันทันที และเมื่อมาถึงบ้านกำนันสง่า ที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย เพราะทุกคนต่างช่วยกันแห่นาคไปที่วัด ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก เสียงโห่ร้อง ด้วยความครื้นเครงปิติยินดี และแตรวงที่บรรเลงเพลงลับ ในจังหวะสุดมัน โดยผ่านเครื่องขยายเสียง ดังกระหึ่มในรัศมีหลายกิโลเมตร แต่วันชัยไม่ได้รู้สึกสนุกสนาน ตามเสียงเพลงที่ได้ยิน เขากลับรู้สึกกังวล เพราะเป็นห่วงเพื่อน วันชัยไม่รอช้า ตรงดิ่งไปดูรถ ในตำแหน่งที่สังวร จอดพิงแอบไว้กับต้นไม้ใหญ่เมื่อเย็นวานทันที แต่แล้วเมื่อวันชัยมาถึง เขาก็ต้องแปลกใจ เพราะมอเตอร์ไซคันเก่า มันยังคงจอดอยู่ที่เดิม และในลักษณะเดิม โดยไม่ได้มีร่องรอยของการเคลื่อนย้ายก่อนหน้านี้เลย หรือมันตามขบวนแห่ไปวัดแล้ว วันชัยคิด พลางขึ้นคร่อมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรีบบิดคันเร่งสุดแรง ตามไปที่วัดทันที โดยไม่ได้สังเกตสังการอบๆบริเวณแม้แต่น้อย และเมื่อวันชัยไปถึงวัด มันก็เป็นเวลาที่นาคเข้าโบสถ์ทำพิธีอุปสมบทพอดี วันชัยเดินถามผู้คนที่นั่งจับกลุ่มพูดคุยอยู่นอกโบสถ์ว่าเห็นสังวรบ้างไหม ซึ่งทุกคนที่คุ้นเคยกันดี ต่างส่ายหน้าปฏิเสธ แล้วพากันไถ่ถามถึงสาเหตุ และเวลาที่สังวรหายตัวไป ซึ่งวันชัยก็เล่าเรื่องราว ที่พอจะนึกออกให้ทุกคนฟังอย่างละเอียด ข้าว่าไม่ได้การแล้ว พวกเรารีบช่วยกันออกตามหาดีกว่า นี่มันก็สายมากแล้ว อีกอย่างอากาศก็ร้อนจัดซะด้วย เผื่อมันเมาแล้วนอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว จะโดนแดดเผาตายซะเปล่าๆ เอา พวกหนุ่มๆแน่นๆน่ะ ไปช่วยกันหน่อยเร็ว ลุงจรเอ่ยขึ้นอย่างร้อนใจ และไม่นานนัก ชาวบ้านหนุ่มๆเกือบสิบคน ก็มาถึงบ้านกำนันสง่า แล้วเริ่มกระจายแยกย้ายกันออกตามหาทุกที่ ที่คิดว่าสังวรแอบเข้าไปนอนหลับ และในขณะที่ทุกคนกำลังค้นหาอย่างขมักเขม้นอยู่นั้น พลันเสียงตะโกนโวกเวกโวยวาย จากเด็กเก็บหลอดไฟที่ติดอยู่ตามกิ่งไม้ก็ดังขึ้น คนตาย มีคนตาย เมื่อทุกคนได้ยิน ต่างก็รีบวิ่งมุ่งตรงเข้าไปหา ในจุดที่เด็กหนุ่มชี้บอกด้วยท่าทางตื่นตระหนกทันที และเมื่อทุกคนเห็นร่างที่นอนเหยียดยาวอยู่กลางทุ่งนา ที่มีต้นหญ้าบดบังอยู่ ต่างก็เผลออุทานขึ้นมาเกือบจะพร้อมกัน สังวร วันชัย ถึงกับเข่าทรุด เมื่อเห็นเพื่อนในสภาพขาวซีด และเริ่มบวมเปล่ง สังวร ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครทำร้ายเอง โถ่เอ้ย แล้วนี่ข้าจะกลับไปบอกป้าลำเผายังไง วันชัยพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ และหลังจากนั้นไม่นาน กำนันสง่าที่จัดการบวชพระลูกชายเสร็จสรรพแล้วก็มาถึง และแกก็ไม่รอช้า รีบตรงเข้ามาดูศพของสังวรทันที เฮ้ย นี่คอมีรอยเขี้ยวด้วยนี่นา อะไรกัดมันวะ จะว่างูพิษก็คงไม่ใช่ เพราะดูจากขนาดแล้วมันใหญ่กว่าเขี้ยวงูเยอะ กำนันเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าครุ่นคิด ข้าคิดว่าไม่ใช่งูพิษหรอกกำนัน ลองสังเกตดูดีๆสิ ศพของสังวรขาวซีด ไม่มีเลือดหลงเหลืออยู่เลยเห็นไหม งูที่ไหนจะดูดเลือดคนจนหมดตัวอย่างนี้ ลุงจรที่เพิ่งตามมาสมทบเอ่ยขึ้น เออ ใช่ แล้วลุงจรคิดว่ามันเป็นตัวอะไรล่ะ ข้าก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ เอาอย่างนี้ไหม ข้ารู้จัก และเคยติดตามหมอผีอยู่คนหนึ่ง แกเป็นหมอผีที่เก่งกล้าไม่แพ้ใคร หมู่บ้านที่แกอยู่ก็ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ถ้ากำนันรวมถึงชาวบ้านเห็นด้วย ข้าก็จะออกเดินทางตอนนี้เลย และถ้าไม่ติดขัดอะไร ก็จะกลับถึงนี่ในตอนเย็น กำนันเห็นว่าไง ลุงจรคิดว่าสังวรตายเพราะถูกผีทำร้ายเหรอ แต่หมู่บ้านเราไม่เคยมีเรื่องผีๆทั้งสางมาก่อนเลยนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนี่ ถ้าไม่ใช่ถูกผีค่ะ พวกเราชาวบ้านจะได้สบายใจไง หรือกำนันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ล่ะ ลุงจรเอ่ยถาม ซึ่งกำนันสง่าถึงกับต้องนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ แล้วหันไปถามความคิดเห็นของชาวบ้าน ที่ยืนฟังอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับลุงจร มันจึงทำให้กำนันต้องจำยอม เพราะไม่มีทางอื่นที่จะโต้แย้ง และหลังจากตกลงกันได้แล้ว ลุงจรก็รีบออกเดินทางทันที โดยใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะ และก่อนที่แกจะออกเดินทาง ลุงจรไม่ลืมหันมาบอกกำนันและชาวบ้าน ว่าอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายร่างของสังวรโดยเด็ดขาด ให้รอจนกว่าเขาจะพาหมอผีมาถึง ซึ่งทุกคนก็ทำตามอย่างงุนงงสงสัย เพราะไม่มีเวลาให้ซักไซ้ไถ่ถาม และในช่วงโพล้เพล้ใกล้ค่ำ ลุงจรก็พาหมอผีสูงวัยเข้ามาถึงบ้านกำนัน และหลังจากแนะนำทักทายกัน จนเป็นที่รู้จักเรียบร้อยแล้ว หมอหานก็เดินไปดูร่างของสังวรทันที เพราะตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดมัวสลัวลงแล้ว เฮ้ย นี่มันไอ้ปอบผีดิบตัวนั้นนี่นา หมอหานอุทานอย่างตื่นตะลึง และเมื่อหมอผีจอมขมังเวทหันมาเห็นสายตาสงสัยของทุกคน แกจึงเอ่ยขึ้น ตอนนี้ไม่มีเวลาเล่าเรื่องราวทั้งหมดหรอก เอาเป็นว่าให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย แล้วปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนา ใครมาเรียกมาขออะไร ก็ไม่ต้องลงเรือนเด็ดขาด ไป รีบไปเร็วๆ ก่อนที่แสงพระอาทิตย์จะหมดลง หมอผีหานพูดอย่างร้อนรน ซึ่งทุกคนก็ทำตามอย่างว่าง่าย หมอผีหาญ คว้ากระเป๋าเป้สะพายขึ้นบ่า แล้วรีบปีนขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ใหญ่ โดยเลือกเอาต้นที่สูงที่สุด และมีกิ่งก้านใบที่หนาทึบ เพื่อหลบซ่อนตัวจากอสูรร้าย ไม่ให้มันมองเห็นเขาก่อน แล้วรีบเร่งปีนหาคาคบที่ใหญ่ เหมาะในการนั่งอย่างมั่นคง และสามารถมองเห็นบริเวณโดยรอบได้อย่างชัดเจน และแล้ว เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ยามสอง หมอหาญนั่งจดจ้องกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง พลันสิ่งที่เขากำลังรอคอยก็ปรากฏตัวขึ้น ร่างดำทะมึนเดินย่องออกมาจากเงามืดของแนวกอไผ่ ที่อยู่ห่างออกไปราวยี่สิบเมตร มึงมาแล้วเหรอ ไอ้ปอบผีดิบ วันนี้ มึงไม่มีโอกาสหนีรอดเหมือนครั้งที่แล้วแน่นอน หมอหาญคิด พลางหยิบเอาเชือกเส้นเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเป้ แล้วร่ายคาถาเสียงแผ่ว พร้อมกับเป่าลมพรวดลงบนเชือก แล้วแบมือออกจนกว้าง ทันใดนั้น เชือกเส้นเล็กๆก็ขยับเขยื้อนเหมือนมีชีวิต แล้วล่องลอยพุ่งทะยานหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว แต่แล้วเพียงพริบตา เชือกอาคมก็แตกตัวกลายเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยนับสิบนับร้อย พร้อมกับดิ้นหงิกหงิกงองอเหมือนตัวพยาธิ แล้วทันใดนั้น พวกมันก็พากันชอนไชเข้าไปในร่างกายที่บวมอืดของสังวร แล้วแทรกซึมเข้าไปในลำไส้ ที่เริ่มเน่าเฟะ ตอนนี้ ศพของสังวรมีแต่เส้นเชือกอาคมฝังตัวอยู่ทั่วทุกอนู ไอ้ปอบผีดิบ เดินทื่อเข้าหาซากศพด้วยความกระหายหิว ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่หมอหาญรู้ ด้วยนิสัยของปอบ ถ้าหากมันหาอาหารไม่ได้ มันก็จะกลับมากินซากที่เหลือ และด้วยความหิวโหย มันถาโถมเข้าใส่ร่างของสังวรอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกระชากฉีกแหวกท้องเสียงดังแควก จนเกิดเป็นช่องกว้างขนาดใหญ่ แล้วดึงเครื่องในตับไตลำไส้ยัดใส่เข้าปาก พลางขบเคี้ยวอย่างมูมาม แต่ทว่าไอ้ปอบผีดิบ มันต้องหยุดชะงักทันที เมื่อเศษซากเน่าเปื่อยลื่นไหลเข้าถึงกระเพาะ พร้อมกับส่งเสียงร้องอย่างโหยหวน ด้วยความเจ็บปวด ร่างกายหมดเรี่ยวแรง ล้มกลิ้งลงกับพื้น พร้อมกับบิดตัวเร่าๆไปมาอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัส และเพียงอึดใจ เชือกอาคมเส้นเล็กๆที่ดีดดิ้นหงิกงอก็ชอนชัยทะลุทะลวงออกมาจากร่างไอ้ปอบผีดิบสุดโหดจนเลือดสีดำคล้ำไหลซิบทั่วร่าง หมอหานไม่ปล่อยให้ไอ้ผีโหดได้ตั้งตัว เขาร่ายคาถาถี่กระชั้นเพื่อกำกับเชือกเวทมนต์ให้มีอาคมขลังมากขึ้นอีกเพราะกลัวไอ้ปอบผีดิบจะหลบลี้หนีหายไปเหมือนครั้งก่อน ไอ้ปอบร้ายดิ้นทุรนทุรายจนหมดเรี่ยวแรงที่จะขยับตัวหนี มันทำได้แค่เพียงส่งเสียงร้องอย่างเจ็บแสบ ด้วยเสียงที่เบาลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเงียบหายไปในที่สุด พร้อมกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ก็หยุดลงไปพร้อมๆกัน จบสิ้นสำหรับการตามหาเองสักทีไอ้หมอทำขวัญจอมอาคม นี่แหละนะ มีอาชีพทำขวัญนาคดีๆไม่ชอบ อยากรวยทางลัด รับทำของทำเสน่ห์ยาแฝด เป็นไงล่ะ ของเข้าตัว แล้วก็ไม่ยอมแก้ไข กลับเที่ยวฆ่าคนเป็นว่าเล่น แม้แต่เมียของข้าที่ท้องแก่ เองก็ยังไม่ละเว้น บาปกรรมนี้ใหญ่หลวงนัก มันถึงเวลา ที่เองต้องไปใช้เวรใช้กรรมที่ทำมาแล้ว หมอผีหานพึมพำกับตัวเอง แล้วนั่งรอจนกระทั่งเช้า เพราะรู้ว่าถึงจะไปเรียกกำนัน หรือชาวบ้านก็คงไม่มีใครกล้าลงเรือนก่อนตะวันขึ้นแน่ และหลังจากทุกคนรู้ว่าสังวร ตายเพราะปอบผีดิบหมอทำขวัญ ต่างก็ตื่นตระหนก และจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พักใหญ่ แล้วในที่สุด เวลาก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเลือนหายไปจากความทรงจำ และนี่ คือเรื่องทั้งหมดค่ะ